เบื้องหลังลี่ซอคลิปนี้ เราจะพาทุกท่านมาชมฉากสำคัญฉากหนึ่ง
จบก็ต้อง
ซึ่งเป็นฉากที่นางเอกโดนจับครับ
ทีนี้ว่านางเอกก็คือจะไม่อยู่ตรงนี้
แล้วจู่ๆก็มีน้องคนหนึ่ง มาช่วยนางเอกไว้ครับ
เดี๋ยวต้องหมุนขนาดนั้น
แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น จะเป็นเช่นไรไปติดตามกันเลยครับ
5 4 3 2 1ไป
มันเร็วไปไหม หรือได้ไหม
หลังจากเทคแรกไม่หนำใจ ก็เลยต่อด้วยเทคที่2ครับ
พร้อมครับตั้งสติ5 4 3 2 ไป
โดน
แล้วก็ตามด้วยเทคที่3ครับ เทคนี้มาแบบเงินงงกันเลยทีเดียว
โอเค ใช่5 4 3 2
ได้พี่
ลักษณะของการถีบหน้ามุมมองของภาพดูไม่ค่อยสวยครับ ก็เลยใช้ตัวช่วย
ช่วยยกดิผมยกขาตัวเองไม่ไหว ถ้าคนยกความจริงนะ ช่วยยกกล้องผมไม่ถ่ายบอลหรอก ใกล้ๆหน้ามัน
ไกลเกิน
หรืออยากเทคแรกไม่ผ่านแล้วก็ต่อด้วยเทคที่2ครับ ให้อยู่ใกล้ๆหน้ามากกว่าเดิมครับ
5 4 3 2
หลังจากทีมงานยังไม่พร้อมต่อด้วยเทคที่3ครับ เทคนี้ให้มีความใกล้และสมจริงมากที่สุดครับ
5 4 3 2
เทคที่4ครับ ซึ่งอยากให้ใกล้มากกว่าเดิมครับ
5 4 3 2มา
สุดท้ายก็ได้ฉากเป็นที่ต้องการครับ เลยมาเป็นหนังสั้น ลี่ซอ